สมกับหลังรักตงตงจัดของขวัญให้กับสุดพิเศษให้กับเบสจนน่าอิจฉาพี่ ให้หนูสามชั้นเลยนะ วันที่ ยี่สิบ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดของเบสอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี ตำแหน่งที่ผ่านมาหวานใจตงตงก็จัดเซอร์ไพรส์ควงท่อ ในขณะน้อย Happy Birthday ขึ้นแรกคือ คือนักร้องที่เบสชื่นชอบ คือ หนุ่มกะลานั่นเองค่ะ โดยตงตงก็ได้โพสต์ตั้งแต่คลิปและภาพสุดน่าน่าหลังรักผ่านในอินสตาแกรมพร้อมกับบอกด้วยว่า Happy Birthday นะ นะนะคุณหนู ขอให้หนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอให้หนูสมกับวัยในทุกสิ่ง ในทุกสิ่ง ขอให้หนูประสบความสำเร็จในทุกอย่าง ขอให้ช่อง YouTube ของหนูมีแต่คนอยู่ดูเยอะๆ และมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะๆ ขอให้หนูมีแต่คนรักเพิ่มขึ้น